เพิ่นพยายามเข้าไปทุกซอกทุกมุมมือ <laughs> สบายสบาย <laughs> ไม่ต้องดูดเอง <laughs> นะนะมันเข้าไปทุกซอกทุกมุมจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะคุ้มอยู่นะ นั่งดูหนังไป แล้วก็คือดูเครื่องดูดฝุ่นไป มาดูกันเครื่องดูดฝุ่น โรบอทกับเครื่องดูดฝุ่นธรรมดา จะเป็นยังไงส่วนตัวนี้นะคะ เนี่ย ราคาเมื่อก่อนตกอยู่ที่ น่าจะ หกพัน แต่ว่าซื้อตอนลดราคาตัวนี้ เขาสามารถตั้งโปรแกรมเป็นภาษาไทยได้ตัวนี้นะคะรุ่นนี้นะคะแต่รุ่นอื่นไม่แน่ใจ แล้วทีนี้ก็จะมีปุ่ม ปุ่มเปิดทำงานกับปุ่มกลับไปที่ชาร์จ แล้วตัวนี้คือ เขาจะมีถัง อะไรเขาเรียกอะไรถุงใส่ตรงเก็บขยะของเขาตอนที่เขาดูด
ดึงถังเก็บฝุ่นออกแล้ว
อ่านั่นน่ะ ก็เอ เดี๋ยวตอนนี้คือเราดึงออกแล้วเราก็จะมาดูว่า ที่เขาดูดไปอ่ะมันเข้าไหม แต่ในพื้นก็ถือว่าพอใจนะคะสะอาด สะอาดเลยแหละ นี่ก็คือไอ้ที่เศษขยะเศษฝุ่นที่เขาดูดเข้าไป แล้วเราสามารถนำเอาไปทิ้งได้นะคะคือไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเปลืองที่ว่าจะต้องซื้อถุง ซื้อถุงขยะ ซื้อถุงที่ว่าถุงขยะหมายถึงถุงที่ใส่ไว้ในเครื่องดูดฝุ่นเราไม่ต้องซื้อ ก็คือมันดูดเขาจะดูดเข้าตรงนี้แล้ว ก็คือ ก็เราก็สามารถเอาไปเททิ้งได้เลย ถังขยะตัวนี้เรียกเอ
ใส่ถังเก็บฝุ่นแล้ว
นี่เขาพูดภาษาไทยด้วยนะ น้องแคเรนเขาชื่อแคเรนนะคะน้องเขาพูดภาษาไทยด้วยส่วน ถังขยะไม่ใช่ถังขยะ <laughs> เครื่องดูดฝุ่นธรรมดาที่เสียบปลั๊ก ก็ นี่เลย เราจะต้องซื้อถุงใส่ถังขยะใส่ขยะให้เขาก็คือถุงนี้ก็คือแล้วแต่ร้านบางร้านก็มีอยู่ สี่ถุง ร้อยห้าร้อยเก้าเก้าโคร้อยสี่สิบเก้าบางร้านก็คือจะ สองร้อยอัพ ก็คือถุงนี้ก็คือเต็มแล้วก็เอาไปทิ้งแล้วก็เปลี่ยนถุงใหม่ อ่ะ ไปแล้วก็ เวลา เอาเขาเข้าที่เขาเสร็จแล้วเขาก็จะเอ่อบอก นี่ถ้าเรากดตรงนี้รูปบ้าน เดี๋ยวก็จะหา
กำลังกลับไปที่แท่นวาง
เข้าไปชาร์จแบตเองเดี๋ยวเขาจะชาร์จแบตเองนะคะ ถ้าเขาเสร็จเขาก็วิ่งเข้าที่ชาร์จแบตเอง
กำลังค้นหาตำแหน่งที่ตั้งโปรดรอสักครู่
คือจะง่าย นี่ตั้งเป็นภาษาโปรแกรมเป็นภาษาไทยเขาก็จะคุยภาษาไทย <laughs> เขาก็จะบอกเออ บอก เขาก็จะพูดเป็นภาษาไทยเลยที่เราตั้งโปรแกรมเขาไว้อะค่ะ นี่เข้าไปแล้ว อ่า เข้าไปแล้ว น้องแคเรนมีระบบมีข้างใต้นี้ อันนี้คือ อันนี้คือแปรง แปรงทำความสะอาดแปรงปัดฝุ่นของเขา และนี่คือเขาจะเป็นแบบอะไรอะ เหมือน เหมือนไม้กวาดอะ ตัวเนี้ย ที่เอาไว้คอยปัดตรง ตรงที่เป็นซอกๆมุมๆ ที่เขาเวลาจะปัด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 เข้าไป แล้วก็มีระบบผ้าไว้ถูด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ ก็มีติด น่าจะติด ติดใส่ตรงนี้มั้ง แต่ว่าเอาไว้ถูใส่น้ำแล้วก็ไว้ถูก็จะมีโปรแกรมของเขาอยู่ว่าโปรแกรมถูพื้น โปรแกรมดูดฝุ่น แต่ทีนี้คือไม่ได้ลองใช้เพราะว่าถูเอง เนี่ยตัวนี้ก็จะหมุนปัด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  ตรงซอกตามซอกตามอะไรเขาก็ค่อนข้างที่จะสะอาด เสียงดังยังกับเครื่องบินลงจอด สอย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 พี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินข้ามปลายตาล คันไผขี้คร้านเฮ็ดงานบ้าน กะให้ผัวเฮ็ดเด้อจ้า จั่งซี้กะว่าสอย จะให้ดูระบบเซ็นเซอร์ของเขา ถ้าเราไปยืนขวางอยู่ตรงเนี้ย เขาก็จะวนวนวน ให้เครดิตน้องหลินหน่อย ขอบคุณน้องหลินที่ช่วยที่แนะนำพี่ให้ซื้อ robot ตัวนี้มา ตอนนี้สะดวกสบายง่าย และมีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะแยะเลย อ่ะค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังและทีนี้ว่าชอบอ่าระหว่างน้องแคเรนกับน้องดำเนี่ยชอบตัวไหนกว่ากันระหว่างเครื่องดูดฝุ่น robot กับเครื่องดูดฝุ่นธรรมดา อ่าสำหรับตัวมาดาม Nokeang นะคะ ชอบ น้องแคเรนมากกว่า คือตัว robot นี้ก็คือง่ายเวลา เปิดทำความสะอาด เปิดน้องเขาทำงานนะคะ ก็คือเราไม่ต้องมาอะไรวุ่นวายกับเขาเลย เราก็แค่เปิดเข้าไปแล้วเขาก็ เสร็จแล้วเขาก็ บอกว่าเขาเสร็จแล้ว แล้วเขาก็วิ่งเข้ากับที่ชาร์จแบตเอง แล้วที่ชาร์จแบตก็เล็กง่าย รุ่นนี้จะเล็กนิดเดียวง่าย เอาวางใต้ ใต้โซฟาหรือใต้อะไรก็ได้ แต่ที่ ติดตรงที่บ้านของที่บ้านจะติดตรงที่ว่าโซฟา ระหว่างพื้นกับ โซฟาเป็นช่องช่องเล็กๆช่องแคบ ก็คือน้องแคเรนเขาจะเข้าไปไม่ได้ อันนี้เราต้อง อาใช้เครื่องดูดฝุ่นธรรมดาพยายามแหย่เข้าไปดูด แต่ถ้าบ้านใครที่โซฟาสูงขึ้นมาหน่อย ระหว่างพื้นกับไอ้ขาโซฟาสูงขึ้นมาหน่อย น้องแคเรนเขาเข้าไปสบายเลยนะคะ เครื่อง robot เนี้ยเข้าไปสบาย พอเต็มปุ๊บเราก็เอาถังเข้าไปทิ้ง
ก็สามารถเอาขยะ
ง่ายมากๆไอเอาถังที่เขา
ไปเททิ้งออกนะคะ ไม่ใช่ทิ้งถังพูดผิดนะคะ
ที่เขาเก็บขยะเอาไปทิ้ง เราไม่ต้อง คือประหยัดเงินประหยัดเงินในการซื้อ ถุงขยะให้เขา แล้วก็ประหยัดเวลาให้กับเรา เราสามารถไปทำงานบ้านอย่างอื่นได้เลย นั่งกินข้าวดูหนังทำอย่างอื่นได้เลย แต่ว่าเขาจะเสียงดังนิดนึง เพราะว่าตั้งโปรแกรมสำหรับเทอร์โบสำหรับไว้ดูดฝุ่น เอ่อเสียงดูดฝุ่นที่ว่าแบบเขาจะดูด ใช้แรงในการดูดดีกว่า เพราะว่าตั้งระบบเทอร์โบ แต่มันมีระบบเงียบนะคะ ระบบเบาแล้วก็ระบบเงียบ แต่ก่อนที่ซื้อมาวันแรกเลย เราต้อง อ่าตั้งตั้งระบบของเขา แล้วก็ให้เขาจะวัดขนาดบ้านเราที่ข้างบนนะคะ
จากการสตาร์ทครั้งแรกนะคะ
ที่เราใช้ดูดเนี่ยเขาก็จะวัดขนาด และต่อไปก็คือเขาเรากดไม่งั้นก็ถ้าเกิดเราไม่ ไม่สะดวกในการกดหรือว่าเราลืม เราสามารถตั้งในมือถือได้นะคะ เขาจะโหลดมีการโหลดโปรแกรมมาโปรแกรมของเขาโหลดเข้ามาแล้วเราอยู่ตรงไหน อะไรก็ได้ เราสามารถกดให้เขาทำงานเลยสมมติเราอยู่ที่ทำงาน แล้วน้องแคเดนเขาอยู่บ้าน robot อยู่บ้าน เราก็กดที่มือถือว่าให้เขาทำงาน เขาก็จะทำทำดูดอัตโนมัติเลยค่ะ เขาก็จะดูดพอเขาเสร็จเขาก็จะวิ่งกลับที่ชาร์จ แล้วก็ เมื่อก่อนทำตั้งอัตโนมัติว่าดูดเก้าโมงเช้า แต่ทีนี้บางวันตื่นสาย แล้วเขาเสียงดังมาก เขาคุยภาษาไทยไปด้วย เขาดูดไปด้วย แล้วมันเสียงดังมันเป็นการปลุก ก็เลยปิดระบบอัตโนมัตินั้นไป ก็คือโหลดเข้ามือถือว่าเออให้ เออถ้าเกิดเราอยากให้เขาดูดตอนไหน เราก็กดในมือถือเขาก็ทำงานอัตโนมัติเลย อันนี้ดีมากๆ แนะนำสำหรับคนสูงอายุหน่อย หรือว่าเออ
แล้วก็คนที่ขี้เกียจดูดฝุ่นเองก็คือเครื่องนี้ดีมากเลยค่ะ
ที่ไม่สามารถ ก้ม เข้าไปดูด ใช้ตัวนี้ก้มไปดูดใต้โซฟาได้ ก็ อันนี้คือแนะนำเลย robot ตัวนี้แนะนำเลย แล้วก็แต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาจะดูดไม่ได้ ดีมากตรงซอกๆไม่ได้ดีมาก แต่ก็โอเค คือเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ คือไอ้ตัวนี้คือปลื้มมาก ไม่ใช่เพิ่งซื้อนะคะ ซื้อมาหนึ่งปีแล้วถึงมาเอาถึงเอามารีวิวว่าเออเขาดีจริงๆ ส่วนตัวนี้ดูค่ะ ยาวที่เก็บเยอะเยอะหาที่เก็บยากหาที่ซ่อนเขายากก็คือจะสู่จะยาวแล้วก็ เราต้องดูดอะถ้าปวดหลังปวดอะไรเงี้ยก็ก็จะเหนื่อยหน่อยแล้วเราต้องเราต้องเหมือนเราทำเองอะตัวเนี้ย ก็คือจะเอาไว้ดูดเฉพาะตรง ตรงที่ตรงที่ robot เขาเข้าไม่ถึงก็คือใต้โซฟาแต่ถ้าบ้านไหนที่ที่บอกไปค่ะที่โซฟาเขาระหว่างขาโซฟากับโซฟาเขาสูงหน่อยก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือให้ robot ไปเลย เดี๋ยวนี้ก็คือง่ายสบายสะดวก ส่วนตัวนี้ก็แทบจะเก็บเข้ากรุไปแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากเลย ไม่ค่อยได้ใช้เลย ตัวนี้ก็คือคือและข้อเสียของตัวนี้ก็คือเราต้องซื้อถุงให้เขา ก็ปีหนึ่งก็เปลี่ยนอยู่สี่ห้าถุงก็ก็ถามว่าเปลืองไหมไม่เปลือง แต่ว่าก็เราต้องมาทำเองอะ ส่วนตัวนั้นคือเขาทำเราก็ทำอย่างอื่นได้เลย ส่วนตัวนี้เราเราต้องมาดูดเองแล้วก็หาที่เก็บดูเถอะทะ ยากลำบาก ก็คือสรุปแล้วก็คือปลื้มปลื้มน้องเขาน้อง robot น้อง robot แคเรนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ